แล้วก็อยากที่จะให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ ถึงแม้ช่วยเหลือพี่น้องที่ยัง มีความทุกข์อยู่ให้เขาทุกข์น้อยลงให้ความช่วยเหลือเขาอย่างไรนะคะดังนั้นเดี๋ยวคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็ การพูดให้ฟังเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่ช่วยงานนั้นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าสภากาชาดไทยนะคะมีประวัติยาวนาน มีความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เราคงจะต้องมีหลักการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็ไปในแนวทางเดียวกัน อยู่ในกรอบที่เราทุกคนเข้าใจแล้วรู้แล้วก็ช่วยกันประโยชน์ที่ทุกๆท่านจะได้ทราบแล้วก็จะได้เข้าใจ เพราะว่าสภากาชาดไทยนั้นมีสำนักงานตรวจสอบที่
เตรัตน์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดครับ ผมนายสุรเชษฐ์แก้วคำ นายอำเภอคลองใหญ่ แล้วก็ในฐานะเป็นนายกกิ่งกาชาดอำเภอ ท่านที่สองครับเป็นรองนายกกิ่งกาชาดนางสาวสำราญปนัดครับเสมียนตามอำเภอ ครับ เลขานุการเป็นปลัดอาวุโสซึ่งออกไปพื้นที่
6 เดือน6 เดือนได้ค่ะ6 เดือนได้ค่ะ ก็ที่นี่ก็ ดีค่ะ ประชาชนที่นี่ก็โอเคกรกฎาค่ะ ตอนนี้ต่อไปขอให้ ทางรองนายกแนะนำตัวค่ะ
ครับก็มี ผลงานเป็น PowerPoint นำเสนอ ท่านจะให้นำเสนอ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นะครับ มีโครงการเยี่ยมบ้านผู้ตก
ซ่อมบ้านเรือน
ครับ แล้วก็หมู่ที่ 5 ไม้รูดมีจำนวน 5 ราย
นะครับ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ก็อันเนี้ยก็เป็นผลบุญนะคะของ ที่เราติดป้ายสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะคะท่านคะ นะคะ ให้รู้ว่าเราเนี่ยมี กิ่งกาชาดอยู่นะคะ <laughs> 2 เดือนเองเหรอคะโถ อ๋อค่ะ
ใหม่กันหมดเลย
อ๋อตั้งเอาไว้ที่พื้นเลยนะคะอ๋อได้ได้ เป็นคำสั่ง